นี่ครับมากินน้ำลำธารกัน นี่หมีขาวครับ ชอบมากเลยนะครับผม มาเล่นน้ำลำธารเนี่ย ลงไปกินน้ำนะครับนะ น้ำลำธารใสๆเย็นๆ เดินสายกับท่านหมีขาวเลยนะครับ ยังไงท่านพี่ พี่ใหญ่เป็นไง สบายไหมนอนทรายเนี่ย ชอบนะครับผม เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาเล่นทรายอย่างนี้แหละ ไงพี่ใหญ่สนุกไหม นี่อะไรล่ะนี่คาบอะไรมาเล่นล่ะ อ๋อนี่นี่ อันนี้คือเขาเรียกว่าลูกคางคกนะครับผมว่านคางคกหรือยังไงเนี่ย นี่เป็นว่านนะครับผมอยู่ในป่า น้องๆคาบมาเล่น แถวนี้ก็มีเยอะนะครับนี่บางคนก็ว่าเป็นสมุนไพร นู่นครับอยู่ข้างบนตัวหนึ่งเห็นไหมครับนู่นท่านเมียนพระ นอนเฝ้ารออยู่ข้างบนนะครับเนี่ย เล่นน้ำแล้วก็ไป สลัดขนนะครับผม เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ส่วนนี้ก็ท่านเสาะกราวนะครับผมนี่หรือท่านปีโป้เห็นไหม นี่ พอมาป่าแล้วก็อย่างนี้แหละครับผมมีความสุขสนุก ได้มาเล่นทรายกันเห็นไหมครับสวัสดีครับผม วันนี้ท่านหมีขาวก็มา อยู่กับผมด้วยนะครับนี่ มาเป็นเวรคอยเห็นให้กัน อากาศก็จะร้อนหน่อยนะครับผมอยู่บนเขาเนี่ย น้องก็จะหอบหน่อย ร้อนมากใช่ไหม เมื่อกี้ก็เพิ่งลงลำธารมาเลย ร้อนมากครับผมครับนี่เห็นไหม หูจะเสียข้างหนึ่ง ไปมีเรื่องกับแก๊งฝั่งโบสถ์นะครับผมโดนกัดมาก็เลยหูก็เลย เสียเส้นยังไงไม่รู้ ตกข้างหนึ่งเลย หมดรอไปเลยข้างหนึ่ง รู้ความนะครับนี่ ฉลาดมากเก่งมาก เมื่อคืนก็มานอนด้วยผมทั้งคืนนะครับผม ท่านหมีขาวก็มานอนเฝ้าด้วยนะครับผมวันนี้ มานอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนอนป่าด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆฐานนี่แหละมาดูแลความปลอดภัยให้กับฐานปฏิบัติการนะครับผม น้องๆเขาได้ยินเสียงเขาก็จะวิ่งออกมา ทุกครั้งเลยพวกผมมาเนี่ยเขาก็จะแบบนี้แหละ เขาจำกลิ่นและจำเสียงได้ โดยเฉพาะนี่พี่ใหญ่นะครับผม พาน้องๆมาด้วย น้องๆเขาก็นอนอยู่รอบๆนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวสักพักจะพาเขาไปลงลำธารนะครับเพราะว่า ลำธารจะเย็นหน่อย พาน้องๆไปวิ่งเล่นหน่อยเปิดหูเปิดตา เขามาด้วยเขาเขาอยากจะมาวิ่งเล่นในป่านี่แหละ เราพาเขาไปวิ่งเล่นเนี่ยเขาชอบ เวลาเขาไปป่าเนี่ยเราไปเฝ้าเขาไปดูเขาวิ่งเล่นเนี่ยเขาชอบนะครับผม เหมือนมีคนคอยเอาอกเอาใจอ่ะเขาจะวิ่งโชว์เลย ขุดดินอะไรบ้างขุดทรายบ้าง นิสัยเขาจะเหมือนเด็กนะครับผม จมูกน้องเนี่ยจะเหมือนหมีขั้วโลกเหนือเลยนะครับผมนี่ เหมือนกันเลยเหมือนอยู่ในน้ำแข็งในหิมะนะ สีคล้ายกันเลย <laughs> สบายดิ เวลาจับเขาน่ะสัมผัสถึงความรู้สึกข้างในนะครับแบบ เห็นไหม เวลาผมจับเขาเนี่ย จะจับแบบเหมือนกับเรา รู้สึกว่าเราให้ความรักเขาเต็มที่นะครับผม เขาจะรู้สึกเหมือนเราสัมผัสแล้วก็นุ่มนะครับ นี่เห็นไหม เขาชอบนะครับผมเวลาจับเขาแบบเนี้ย เวลาจับเขาก็จะจับเบาๆแบบนี้นะครับผมเขาจะรู้สึกว่า เราอะ รักเขาทนุถนอมเขาห่วงใยเขานะครับผม น้องรู้เลยนะครับผมนี่ น้องสุขภาพดีมากเลย ขนก็สวยนะครับเวลามีเวลาว่างก็จะอาบให้อยู่ในฐานก็เหมือนกัน มาป่าก็เหมือนกันอากาศร้อนก็จะจับไปอาบน้ำลำธารนะครับผมน้องชอบชอบมากเลยน้ำลำธารเนี่ย <laughs> ยิ่งโตยิ่งน่ารักนะครับนี่มีขาวนี่ เดี๋ยวนี้ก็มีน้องๆหลายตัวก็มีเขาแหละอยู่ใน ในแก๊งเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับผมหัวหน้าใหญ่เลย เขาจะรู้ความนะครับเนี่ย รู้ความมากเลย ทุกตัวจะเชื่อฟังเขานะครับจะไม่ค่อยดื้อหรอก เวลากินข้าวอะไรเนี่ยเขาจะไม่กินก่อนเขาจะนั่งเฝ้าก่อนให้น้องๆกินก่อนแล้วเขาค่อยกินตามนะครับเขาจะรู้มากเลย พวกผมก็ฝึกเข้ามาตลอดนะครับผม ให้รู้จักรักน้องไม่รังแกน้องนะครับผม อยู่ในชุดก็มีน้องสองขาแหละที่เสียงดังกว่าเขา ที่ว่าไม่กลัวใคร แต่ก็เข้าใจนะครับผมเพราะว่าน้องนะไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เหมือนตัวอื่น พวกผมก็เลยต้องให้สิทธิ์เขาเต็มที่ เวลากินข้าวก็ต้องแยกให้กินต่างหากทำอะไรก็ต้องแยกนะครับผม ไม่งั้นจะไม่ทันเพื่อน เพื่อนเขาจะผลักล้มหมดนะครับผมน้องสองขาเนี่ยทำท่าเหมือนจะสู้เพื่อนแต่สู้ไม่ไหวนะครับผมสู้แรงเขาไม่ไหวเพราะว่าเขามีสองขานะครับผม การค้ำยันเขาก็เลยไม่ค่อยแข็งแรง เคยมีนะครับผมเขาไป คล้ายๆว่าเขาไปหาเรื่องเพื่อนนี่แหละเพื่อนกินข้าวอยู่เขาจะ โดดใส่เพื่อนเพื่อนก็โมโหเหมือนกันเพื่อนเขาก็เอามือปัดทีเดียวนะครับผมเขาหงายท้องเลย ผมอยู่ไกลผมก็เห็นผมก็ไปห้ามผมก็ห้ามน้องนะครับผม เพราะว่าน้อง น้องสู้ใครไม่ได้ไง หลังๆมาเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรังแกนะครับไม่ค่อยรังแกกันเขาจะไม่เขาจะไม่ดุ เวลากินข้าวอะไรด้วยกันเขาก็จะกินด้วยกันนี่แหละ แย่งกันอยู่แต่ว่า ไม่ถึงขั้นมีเรื่องทะเลาะกันเพราะผมจะสอนเขาประจำนะครับผม จะมีที่ว่าซาที่สุดก็น้องสองขานะน้องดำสองขาเนี่ยซาสุดๆเลย ยิ่งมีพวกผมอยู่ด้วยเนี่ย เขาได้ยิ่งได้ใจเลย แต่ก็ไม่ถือตัวน้อง น้องก็เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่า ก็เหมือนเราแหละใจเขาใจเราถ้าเรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่เต็มที่ไม่สบายทำอะไรก็ไม่คล่องตัวก็จะ อารมณ์ยังไม่ค่อยดีนะครับผมเหมือนกันเขาก็เหมือนเรานั่นแหละ อยู่กับพวกผมก็ดีนะครับผมผมดูแลอย่างดี ผมจะดูแลเขา ดีกว่าตัวอื่นเลย เวลากินข้าวเวลาอะไรเนี่ย ให้เขาพิเศษหน่อย เขาไม่ค่อยทันเพื่อน ใส่ข้าวให้กินที่เดียวกันนะครับผม เพื่อนกินได้สามคำแล้วเขายังกินได้คำเดียวเอง <laughs> เพราะว่าเขาก้มยากเขาใช้สองขาหน้าค้ำไว้นะครับ นี่แหละแต่หมีขาวเนี่ยไม่ค่อยแย่งใครหรอกหมีขาวโตแล้วจะรู้ความ หมีขาวจะฉลาดจะเก่ง เมื่อคืนก็นอนป่าทั้งคืนเลยนะครับนี่ได้ยินเสียง เสียงค้างคาวบินก็เห่านะครับ ค้างคาวเยอะตอนคืนบินแล้วก็จะมีเสียง หมูป่านะครับกลางคืนก็จะมีหมูป่านะครับผมมาขุด กินมันแถวบริเวณข้างๆนี่แหละต้นมันสำปะหลัง น้องๆก็เห่าทั้งคืนเลย แล้วก็จะมีวัวชาวบ้านด้วยนะครับผมที่เขาปล่อยหากินตอนกลางคืน เด็กๆก็เห่าอยู่ แต่สัตว์เขาก็รู้นะครับผมพวกผมอยู่ตรงไหนเขาก็ไม่กล้ามาใกล้หรอกเขาไม่เข้ามาใกล้เขาก็จะอยู่รัศมีโดยห่างนั่นแหละ เขาก็จะหากินรอบๆเรานี่แหละแต่เขาไม่มาใกล้นะครับผมเขารู้เหมือนกันว่ามีคนอยู่ ปกตินี่ไม่ค่อยเห็นเขามาป่ายากมากนะครับที่จะได้เห็นหมีขาวมาป่าเนี่ย นี่ ตั้งแต่ตั้งแต่ผมอยู่ป่ามากับเขาเนี่ยไม่กี่ครั้งเองนะครับที่เห็นเขามาป่าเนี่ย ส่วนน้อย เขาจะมาบ่อยก็ช่วงนี้แหละช่วงที่ว่าอากาศร้อนแล้วมาเจอลำธารได้อาบน้ำเขาก็เลยติดใจมาทีนี้ก็ ชวนเพื่อนชวนน้องๆอะไรมาด้วย แต่ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่อยากให้ไปนะครับเพราะว่าเป็นทางทางข้ามทางรถไฟนะครับผมอันตราย แต่อีกฝั่งที่ผมมาเนี่ยมันจะไม่ใช่ทางข้ามรถไฟนะครับผมจะเป็น ผ่านป่า ก็เลยปลอดภัยหน่อย เขาก็รู้เหมือนกันนะครับผมผมพยายามบอกเขาเวลาเห็นรถไฟมาเนี่ยผมจะชี้รถไฟให้ดูแล้วครับผม หรือไม่ก็เรียกไปใกล้รถไฟนะครับผมแล้วก็ชี้เขาดูเขาจะรู้เลยเขาจะตกใจว่าเสียงรถไฟเวลา ล้อวิ่งล้อวิ่งกับเหล็กเสียงจะดัง เขาก็จะหมอบเลยนะครับผมจะรู้นี่แหละ ฝึกให้เขารู้นะครับผมจะไม่เป็นอันตรายกับเขาเขาจะจำถ้าได้ยินรถไฟอะไรมาเขาจะรีบวิ่งวิ่งหนีเลยเขาจะวิ่งออกเลย เหมือนกันเวลาอยู่กับผมเห็นรถไฟเขาจะนั่งหมอบนะครับผมเขาจะนั่งหมอบเลยเขาไม่ขยับ นี่แหละน้องจะได้มีประสบการณ์ ประสบการณ์ก็เหมือนเรานะครับผมคนก็เหมือนสัตว์เหมือนกันย่อมมีประสบการณ์เหมือนกันถ้าไม่มีประสบการณ์นี่จะไม่ไม่รู้เลย จริงครับ ผมพยายามสอนน้องๆให้เขาเขาเรียนรู้หลายๆอย่างเขาจะได้เอาตัวรอดเวลาเขา เวลาพวกผมไม่อยู่อะไรเงี้ยเวลาเขาข้ามถนนหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เขาดูรถดูอะไรนะครับนี่แหละ ไม่มีอะไรที่ว่าเก่งมาแต่เกิดนะครับทุกอย่างก็ต้องมีการฝึกฝนต้องมีการสอนกันนะครับผม จะรู้กัน ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย น้องหมาแล้วก็พวกผมเนี่ยเหมือนกันเกิดมาก็ต่างไม่รู้อะไรเลย มารู้ก็เวลาเราฝึกนี่แหละเราฝึกแล้วเราได้จับได้มีประสบการณ์เองทำให้เราเป็น ร้อนมากแล้วใช่ไหมนี่ น่าจะร้อนมากแล้วแหละ ไหนดู เขี้ยวยังสวยเลยนะครับ นี่นี่หมีขาวเลย ฟันยังสวยเลยดูสิ โอ้โห ฟันจะเหลืองหน่อยไม่ค่อยได้แปรงฟัน แต่ก็ขาวอยู่ ไม่มีหินปูนนะครับผมสุขภาพฟันดีมากเลย <laughs> ก็เป็นหมาที่รูปหล่อมากเลย ไปตรงไหนสาวๆตึมตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็น สาวทุกที่นะครับผม มาตรงไหนก็ต้องสยบหมีขาวทุกตัวเลย เขารูปหล่อถ้าเป็นคนก็ รูปหล่อมากนะครับนี่ ตัวเขาจะขาวแล้วก็จมูกก็เป็นสีชมพูไหมครับนี่เห็นไหม เป็นสีชมพูเลย นี่หูอะไรก็สะอาดสะอาดนะครับผมนี่ตัวก็สะอาดสะอาดเห็นไหม นี่ เห็บหมัดก็ไม่ค่อยมีหรอก ใส่ยาให้ประจำ ลูบไปตรงไหนก็นุ่มหมด นะหมีขาว <laughs> ได้มาป่าแล้วติดใจเลยชอบเลยใช่ไหม อากาศร้อนน้องก็เลยหายใจหอบหน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปกินน้ำลำธารเนาะ ลำธารก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ พวกผมเลี้ยงมาทุกตัวนะครับผมน้องหมานี่ มีแต่ตัวน่ารักเลยตัวรู้เรื่องรู้ความนะครับผม ทุกตัวที่เลี้ยงเนี่ย น่ารักทุกตัวนะครับผม เรียกง่ายๆว่าเลี้ยงไม่เสียข้าวสุก น้องๆเนี่ยน้องๆสี่ขานี่นะครับ คนเลี้ยงมีนิสัยยังไงน้องๆก็จะนิสัยเหมือนเรานะครับผม นี่แหละ ถ้าเราดุ เราโหดเขาก็จะดุจะโหดนะครับแต่ถ้าเราอ่อนโยนอ่อนไหวเขาจะอ่อนโยนอ่อนไหวเหมือนกับเรานะครับผมเหมือนกันหมด เพราะว่าเราจะควบคุมเขาตลอดเวลาเขาจะกินข้าวหรือจะจะอาบน้ำหรือจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเล่นแรงๆเล่นกับน้องๆแรงๆเราก็จะคอยบอกเขาเตือนเขานะครับเพราะ เวลากินข้าวกินอะไรก็แล้วแต่ก็จะสอนเขา ไม่ต้องให้แย่งกันนะครับผมเรามีแค่ไหนเราก็กินแค่นั้นเหมือนกันกับพวกผมนั่นแหละ กับข้าวเวลามีเท่าไหร่ก็กินแค่นั้น กินแค่อิ่ม เราจะไม่กินจนฟุ่มเฟือยนะครับผม คิดถึงคนที่เขาไม่มีนะครับผม คนไม่มียังไม่มีจริงๆคนมีคือมีกินจนไม่เหลือนะครับ เขามีเงินซื้อมีอะไรทุกอย่างนะคนที่มีก็มีจริงๆ แต่คนที่ไม่มี ไม่มีนี่คือไม่มีจริงๆนะครับผม เรามีกิน เราก็แบ่งกัน เหมือนพวกผมนี่แหละมีกับข้าวมีอะไรกินผมก็จะแบ่งน้องๆตลอดนะครับผมผมได้กินเขาก็ได้กินเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นขนมแบ่งเท่าๆกันนะครับผม แต่จะพิเศษกว่ากว่าตัวอื่นหน่อยก็เหมือนจะเป็นน้องดำสองขานี่ก็จะให้เขาพิเศษกว่าตัวอื่นนิดนึง เพราะว่าเขาไม่เหมือนใคร อยากให้เขาโตทันเพื่อนนะครับแต่เอาใจใส่เป็นพิเศษหน่อย แต่ท่านหมีขาวนี่ไม่ห่วงแล้วแหละ ไม่ห่วงเลย ชอบให้มาเป็นห่วง นะ มาป่าก็ชอบให้มาเป็นห่วงประจำนะครับนี่ รูปหล่อที่สุดเลยดูแต่ขานะครับนี่เห็นไหมขาเขาสวยมากเลย ตัวขาวเชียว โอเค ขอผ่อนคลายกันนะวันนี้ ครับผม วันนี้ผมก็หมีขาว หอบเต็มที่แล้วร้อน วันนี้ ผมแล้วก็หมีขาว หมีขาวก็หอบเต็มที่แล้วนะครับเนี่ยอากาศร้อน เดี๋ยวจะพาน้องลงลำธารสักหน่อย ไปครับผม นี่ น้องๆตามมาด้วยครับผมวันนี้จะพาไปเล่นน้ำลำธารกัน ไปนู่นครับ พี่ใหญ่เราไปแล้วนู่นหมีขาวนำน้องๆไปแล้วครับผม ตามไปไปไป นู่น ไปเลย นำไปแล้วครับนู่น ชอบเลยมาเที่ยวป่านี่ ชอบมากครับ อากาศร้อนๆเนี่ย มาลำธารกันนะครับผมจะได้เย็นหน่อย นี่ ลำธารอยู่ข้างล่างนะครับผมน้องๆนำไปแล้ว นี่ครับมากินน้ำลำธารกัน เอาให้อิ่มเลย นี่หมีขาวครับ ชอบมากเลยนะครับผม มาเล่นน้ำลำธารเนี่ย เอาเล่นให้สบายก่อน เฝ้าน้องๆก่อนนะครับผม กินน้ำอยู่ เอากินให้อิ่ม <laughs> สบายเลยครับผม อยู่ในป่าแล้วน้องชอบนะครับเพราะว่า น้องมีที่ให้วิ่งเล่นเยอะเป็นที่กว้างครับผม น้ำลำธารน้ำใสนะครับผมน้ำไหลตลอดทั้งปีเลย หมีขาวก็กำลังเดินเล่นนะครับนะสนุก ปกติน้ำนี้พวกผมก็จะกินเหมือนกันนะครับนี่ ไม่มีน้ำก็ใช้น้ำนี้เราต้มกิน เอามาขุดทรายเล่นเร็ว นู่นหมีขาวมาแล้วมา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  สนุกเลยสนุกเลย นู่น มามาขุดทรายเล่นตรงนี้มาเร็ว ลงไปกินน้ำนะครับนะ น้ำลำธารใสๆเย็นๆ น้ำใสมากครับเพื่อนๆดู สบายไหม สบายเปล่าท่าน เอาขุดเลย เดี๋ยวพาน้องๆเล่นทรายก่อน เล่นทรายกับท่านหมีขาวเลยนะครับ ยังไงท่านพี่ พี่ใหญ่เป็นไง สบายไหมนอนทรายเนี่ย ชอบนะครับผม เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาเล่นทรายอย่างนี้แหละ ไงพี่ใหญ่สนุกไหม นี่อะไรล่ะนี่คาบอะไรมาเล่นล่ะ อ๋อ นี่นี่ อันนี้คือเขาเรียกว่าลูกคางคกนะครับผมว่านคางคกหรือยังไงเนี่ย นี่เป็นว่านนะครับผมอยู่ในป่า น้องๆคาบมาเล่น แถวนี้ก็มีเยอะนะครับนี่ บางคนก็ว่าเป็นสมุนไพร นู่นครับ อยู่ข้างบนตัวหนึ่งเห็นไหมครับนู่นท่านเมียนพระ <laughs> นอนเฝ้ารออยู่ข้างบนนะครับเนี่ย เล่นน้ำแล้วก็ไป สลัดขนนะครับผม เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ส่วนนี้ก็ท่านเสาะกราวนะครับผมนี่ หรือท่านปีโป้เห็นไหม นี่ พอมาป่าแล้วก็อย่างนี้นะครับผมมีความสุขสนุก ได้มาเล่นทรายกันเห็นไหมครับ นู่นไปแล้ว เขาก็เหมือนเด็กนะครับผมเราเล่นด้วยเขาก็สนุกนะครับผมนี่ <laughs> ทรายเลยขุดทรายเอาขุดขุดไปขุดด้วยความสนุกครับ ยังไงล่ะท่าน สนุกมากเลยเอาขุดไป นี่นะครับ โอ้ย แรงเยอะมากเลย ขุดไปขุดไป ทรายจะเย็นนะครับผมเขาจะเก็บความเย็นน้องๆก็ชอบ ชอบขุดอย่างนี้แล้วขุดแล้วก็จะนอนนะครับผม เป็นความสุขของเขา ให้เขาได้ออกกำลังกายนะครับ นั่งอย่างนี้แหละเอา ขุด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 เอาขุดไงล่ะ ทำสกราว ช่วยขุดหน่อยได้ไหม ชอบเลยชอบเลย ไงล่ะสนุกไหม นานๆได้ออกมาเที่ยวป่าทีนะครับผมเขาเต็มที่ครับก็เหมือนเรานั่นแหละ ได้มาวิ่งเล่น ก็อยู่ใกล้ๆฐานนะครับผมไม่ได้อยู่ไกล ว่าพวกผมก็ จะจบภารกิจแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆฐานนะครับผมดูแลฐานด้วย ยามว่างก็นี่แหละ <laughs> น่ารักมากครับ ขุดไปเมียนพระ ให้น้องๆออกกำลังกายก่อนนะครับผม เข้ามาป่านี่ดีนะครับจะได้คลายเครียดบ้างผ่อนคลายเขา นี่ น้องๆผ่อนคลายนะครับ ปล่อยให้น้องๆเล่นให้สนุกก่อนนะครับ นานๆจะได้มาเที่ยว ลำธารเย็นๆสักที เขาก็เหมือนเด็กนะครับเหมือนเด็กนี่แหละ รักสนุกขี้เล่น วิ่งคลุกดินบ้างขุดดินบ้างนะครับผม เหมือนเด็กเลย ผมก็จะนั่งรอแถวๆนี้แหละเพื่อนๆผมก็อยู่บริเวณนี้แหละครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางสายหลักนะครับผมที่ตัดผ่านป่ามาตรงนี้พอดีเลย ตัดผ่านป่ามานะครับผมก็จะได้ยินเสียงรถหน่อย รถวิ่งผ่าน ดูน้องๆเล่นอะไรเล่นน้ำ เขาก็เรียนรู้นะครับ จะฝึกให้น้องๆไม่กลัวนะครับผม เวลาเขาไปป่าหรือหลงทางอะไรอ่ะ เวลาเขาเจอภูมิประเทศหรือน้ำหรืออะไรแบบเนี้ยเขาจะได้กล้าข้ามนะครับผมเขาจะไม่กลัว ถ้าหมาบางตัวนะครับหมาตัวอื่นเนี่ยถ้าไม่เคยเจอน้ำนี่จะตื่นนะครับเจอน้ำไหลเย็นๆอย่างเงี้ยเขาจะไม่กล้าลงเลย แต่น้องๆที่ผมเลี้ยงเนี่ยจะฝึกเขาให้อยู่กับป่าอย่างนี้นะครับผม คลุกคลีกับธรรมชาติให้เขาเรียนรู้ เขาจะ ไม่ตื่นน้ำ เวลาพวกผมอาบน้ำให้เนี่ยเขาจะชอบนะครับผมรู้เลย เพราะว่าพวกผมฝึกเขามาตั้งแต่เด็กนะครับ ขอให้สนุกเลย นี่ก็มาล้างถ้วยล้างชามนะครับผมอยู่ใกล้ลำธารก็สะดวกนะครับ จะใช้ทรายนี่แหละในการขัด เป็นน้ำยาล้างจานอย่างดีเลย